นะ ท่านอิหม่ามนะวะวี รอฮิมะฮุลลอฮ์ เคยกล่าวนะ ผมได้ในกิตาบนะ ของท่านอิหม่ามนะวะวีนะ ท่านอิหม่ามนะวะวีว่ามีสี่นะ สี่สัญญาของอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาได้ทำการสัญญา أربعة وعود ربانية นะ สี่การสัญญาของอัลลอฮ์ตะอาลาให้กับบ่าว เมื่อหนึ่งเมื่อใดบ่าวทำนะ อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาจะให้เลย ประการแรก ادعوني أستجب لكم ท่านจงขอเถิด แน่แท้ฉันจะทำการตอบรับดุอาของท่าน เนี่ย อัลลอฮ์บอกเองเลย อัลลอฮ์สัญญา ถ้าหากว่าเรานี่ขอดุอากับอัลลอฮ์ตะอาลา นะ อัลลอฮ์จะทรงตอบรับดุอาของเรา ถึงถามว่า เวลาเรามีปัญหา พี่น้องที่มีเกียรติ เราอยู่ขอไม้กับอัลลอฮ์ตะอาลา เวลาเจ็บพุงนิดนึง ไปหายาพาราเลย ไม่ทันจะทำการมายังสองรอกาตขอกับอัลลอฮ์ตะอาลา นะ ทั้งๆ ที่อัลลอฮ์บอกเลย ادعوني ท่านจงขอกับฉันเถิด أستجب لكم นะ ฉันนี่จะทำการตอบรับดุอาของท่าน ประการที่สองนะ اذكروني أذكركم นะ فاذكروني أذكركم ท่านจงรำลึกถึงฉันเถิด แน่แท้ฉันจะทำการรำลึกถึงนะ ท่านเช่นเดียวกัน นะ อัลลอฮ์สัญญาเหมือนกัน พี่น้องที่มีเกียรติ เมื่อหนึ่งเมื่อใดอัลลอฮ์นึกถึงเรานี่ พี่น้องที่มีเกียรติ อัลลอฮ์จะทำการปกป้องเรานะ ทุกๆ เวลา ข้างหน้า ข้างหลัง ข้างขวา ข้างซ้าย ข้างบน ข้างใต้นะ อัลลอฮ์ตะอาลาจะเป็นนะ ผู้รักษาเราเอง ประการที่สาม لئن شكرتم لأزيدنكم อัลลอฮ์ตะอาลาได้กล่าว ถ้าหากว่าท่านนั้นชุกุรบนเนืมัตที่อัลลอฮ์ให้กับท่านนะ ถ้าหากว่าท่านนั้นชุกุรบนเนืมัตของฉันที่เราให้กับท่านเนี่ย لأزيدنكم แน่แท้เราจะเพิ่มเนืมัตให้กับท่านเลย และก็สุดท้ายที่อัลลอฮ์ตะอาลาสัญญาให้กับบ่าว นั่นก็คือ وما كان الله นะ وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทรงอาซาบนะ อัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทรงอาซาบบ่าวของพระองค์นะ หรือว่าอัลลอฮ์ตะอาลาจะไม่ทรงอาซาบกลุ่มชนหนึ่ง ในสภาพที่พวกเขาอิสติฆฟารกับอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราทำผิดพี่น้องที่มีเกียรติ แต่ว่าเรานี่สารภาพผิดกับอัลลอฮ์ตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาไม่เอาผิด แต่เมื่อหนึ่งเมื่อใดเราทำผิดพี่น้องที่มีเกียรติ แต่เรานี่ดื้อดึง ไม่ทำการนะ อิสติฆฟาร นั่นแหละบาลาของอัลลอฮ์จะเกิดขึ้นนะ กับคนคนนั้น นี่สี่สัญญาที่อัลลอฮ์ทำการสัญญา เมื่อหนึ่งเมื่อใดเรารำลึกถึงอัลลอฮ์ตะอาลา พี่น้องที่มีเกียรติ นี่แหละ